โอเคครับ สวัสดีครับลุงเขียวนะครับ ที่ยืนอยู่ ด้านหน้านี้คือลุงเขียวสามารถ
สวัสดีครับ
หรือว่าลุงเขียวเกษตรพอเพียงแห่งอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์บ้านโคกปราสาทนะครับ ตอนนี้ลุงเขียวได้เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นเจ้าของสวนเลยก็ว่าได้ นะที่กำลังทำอยู่นี่นะครับ ก็คือ ที่หลวงพี่ท่านโพสต์ไปเมื่อวันก่อน ว่ากำลังทำนาทองคำคันนาทองคำนะครับ ในพื้นที่2 ไร่ 2 งาน เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ ขอความรู้จากลุงเขียวเกษตรพอเพียงที่ท่านได้ จุดประกายให้มีสวนนี้ขึ้นมานะครับ รีวิวตั้งแต่เริ่มต้นเลย ว่าเป็นยังไงบ้างครับลุงเขียวครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ว่าสวนนี้เริ่มต้นจุดประกายเนี่ยมาจากอะไรบ้างครับ
คือเริ่มต้นนี่คือที่ <coughs> อยากให้ทำ เพราะว่าอยู่ที่สวนนี่ก็ทำรอบเหมือนกัน แต่คันนามันจะเล็กกว่านี้ คือคันนาทองคำนี่ถ้าเราขุด ให้หน้ามันกว้างเท่าไหร่ยิ่งดี ได้สัก8-9 เมตรยิ่งดีเนาะ
อืม
อันนี้คือคันนาทองคำ
ครับ
แล้วมันจะปลูกของได้หลายอย่าง
ครับ
เราจะปลูกของกินบนคันนานี่ ปลูกได้ทุกอย่างเลย
แล้วการขุด ที่บอกว่าเป็นคันนาทองคำเนี่ย มันจะไม่เสียที่แล้วครับ
อันนี้คือ <coughs> ใจคนนี่ต้องเต็มร้อย เจ้าของพื้นที่นี่ต้องใจเต็มร้อย ถ้าไม่งั้นจะไม่กล้าทำ
<laughs> เออ
<laughs> แต่ คือ ถ้าตอนแรกยังไม่เห็นภาพนี่ก็จะเสียดายพื้นที่เนาะ
ครับ
พื้นที่เคยทำนากินมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
ครับ
จนมาถึงรุ่นลูก พอรุ่นลูกมาเปลี่ยนแปลงนี่ พ่อแม่ก็ อาจจะใจหายแวบ <laughs> แต่ทีนี้พอเห็นแล้ว
<laughs>
ก็จะชื่นใจพอต้นไม้ต้นอะไรมันขึ้นมา ถ้าเรามองเห็นเป็นเขียวชอุ่มทีนี้ก็ จะอุ่นใจแล้ว
ครับ
จะไม่เสียดาย
แล้วลุงเขียวเริ่มต้นจากการทำสวนนี้เบื้องต้นเลย อันแรกอันดับแรกเลย ทำอะไรบ้างครับ
เริ่มต้นก็คือ เจาะน้ำบาดาลเนาะ
อ๋อเรามาดูที่เจาะน้ำบาดาลนะครับ
เจาะน้ำบาดาลครับเจาะน้ำบาดาลนี่ไปก็
นี่
ประมาณ 25,000 พร้อมใช้เลย ครับ ทีนี้พอเจาะน้ำบาดาลเสร็จเราก็มาขุด คันนาทองคำ ครับขุด
ครับก็จะเห็นรอบๆนะครับ นี่คือคันนาทองคำนะฮะ
อันนี้2 ไร่ 2 งานนี่ ใช้เวลาไป 16 ชั่วโมง
2 ไร่ 2 งานใช้เวลาไป 16 ชั่วโมง
ของแมคโครเนาะ
ของแมคโครขุดใช่ไหมครับ
แมคโครขุด 16 ชั่วโมง 16 ชั่วโมง ชั่วโมงละ 1,700
ชั่วโมงละ 1,700 ที่บุรีรัมย์ที่ประโคนชัยที่เขาคิดกันเรทของการขุดนะครับ
ใช่ ที่ประโคนชัยเขา ชั่วโมงละ 1,700 ก็หมดไป 16 ชั่วโมง
มี เจาะบาดาล 25,000 พร้อม submerse
25,000 พร้อมแซมเมอร์
แล้วก็ขุดคันนาทองคำกว้างเท่าไหร่ฮะ
กว้าง 7 เมตร
บนคันนา
ข้างบนคันนาเนี่ยกว้าง
นะครับ
7 เมตร
กว้าง 7 เมตร แล้วความกว้างของคลองไส้ไก่
ความกว้างของคลองนี่ 2 เมตรครึ่ง
2 เมตรครึ่งความลึกเหรอครับ
ความลึก 2 เมตร
อ่ะเดี๋ยว EP แรกขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปติดตามใน EP ต่อไปนะครับ ซึ่งการดำเนินการของ ลุงเขียวเกษตรพอเพียงเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง